ชิว
อือฮึ
ทักทายกันได้จ้าสบายดีสวัสดีจ้าทุกคน
ทุกคน
มื้อนี้กินข้าวกับ Alex สองคน
อือฮึ
แมทธิวไปฟุตบอล ป๊าป๊าก็กินอาหารของป๊าป๊าวันนี้
อือฮึ
เราก็จะกินอาหารอีสานอาหารไทยอีสานเนาะจ้าทุกคนจ้ากับ
อือฮึ
Alex สองคน โอเค
กิน
มีข้าวเหนียว
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูอนุบาลทุกคนนี้ แล้วก็มีปลาทูด้วยสองตัว แล้วก็มีหัวปลาทูมีผักเนาะผักชีผักกาดแก้วแล้วก็แตงโอเค เรามาจกข้าวเหนียวกับ Alex สองคน เอา Alex จกเอา จกก็เลย จากข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ หัวแม่ขาด <laughs> บ่เป็นอย่างดอกจ้ะ
Eller jeg skal ta med hånd.
เอาก็อะไรก็เอา
Det går ikke med den.
มันร้อนนะเอา
ไม่ร้อน
เออ
<laughs> อย่างนี้
เอาเลย โอเค Alex ใครขอเมนูนี้นะ
หอม
<laughs> ผมขอเมนูนี้
อย่างนี้
พอมาถึงจากโรงเรียน Alex แอบชิม ไม่บอกแม่ใช่ไหม
อืม อย่างนี้
แอบชิมบอบอกอีเม
อือฮึ
อืม กินเลย แมทธิวไปฟุตบอลจ้ะทุกคน
อือฮึ
ผักชี
โอ้แซ่บดี
ฝรั่งบ่กินเนาะจังสีเนาะ แล้วก็แมทธิวเพิ่นค่อนข้างสิยากแน่จังสีนะจ๊ะ ก็เลยเฮ็ดสปาเกตตีให้อะ สองคนเพิ่ม
อืมแซ่บดี
อืม <laughs> กระจกกับเหนียวกับ Alex สองคน เอาปลาทูบะปลาทูไหม
อืมเอาครับ
ดูก้างด้วย แม่ตำไม่หมดเพราะว่ามันเยอะไป มันมีหนึ่งแพ็คห้าตัวใช่ปะ
อือฮึ
แม่ตำสาม
ตรงนี้เยอะมาก
อืมเอาตัวนี้ไม่มี
อันนี้มีเยอะมาก
อืม แซ่บ
Det smaker liksom som till ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
Smaker litt som den fisk.
เหรอ อือฮึ มื้อนี้น้ำบ่ไหลจ้ะ ตั้งแต่แปดนาฬิกา Alex อาบน้ำไปโรงเรียน อาบฮอดบ่แล้วจ้ะทุกคนจ้ะ น้ำมันอ่าท่อประปามันรั่วแบบอ่ากระทันหันนะจ๊ะ กว่ากว่าน้ำจะมาก็เออเที่ยง แล้วก็ ยังเปิดใส่บ่ได้จ้ะก็เปิดน้ำถิ่มเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นเป็นน้ำเสียนะจ๊ะน้ำสีเหลืองอันนี้เนาะอันทาง เขตอำเภอเพิ่นก็ส่งส่งข้อความมาบอกจังซี่นะ ว่าก่อนก่อนก่อนที่สิดื่มอะให้เปิดให้อันระวังในเด้อมันอันตรายถ้าเห็นแบบเป็นเหลืองๆอหย่างจังซี่นะจ๊ะ
อือฮึ
ก็เลยเปิดน้ำถิ่ม ปานนี้บ่ทันได้กินน้ำในก๊อกอยู่จ้ะ
Men jeg ikke forstår hvorfor jeg får melding.
อัลลาบู Eller pappa sender. Nei. Det får være kommune. Mm. ทุกคนได้รับข้อความเลยจ้ะที่ ที่อันอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะจ๊ะ
โอ้แซ่บดี
อืมเสร็จก็กิน
อือฮึ
กินเยอะๆ ไม่เห็น ข้าวอะไร อืม ปลาทู อืม ให้ Alex แกะเดี๋ยว Alex กินตะก้าง
อือฮึ อร่อย แต่ว่าน้ำพริกปลาทูอร่อยกว่า
อืม กินปลาทูเปล่าๆไม่อร่อยอ่ะ ต้องกินน้ำพริกปลาทู เล็ก อย่าเอาขาตีแม่
Jeg sparker sånn.
อืม
อย่างนี้ ดูสิ อย่างนี้
อืม อืม
อืม อืม
อเล็กจะไป เล็กเพิ่นสิไปกีกีกรีท้าต่อจ้ะ
อือฮึ ผมมาในผมไปน้องมา
ใช่ เล็กไปน้องมาพอดี สลับกัน อเล็กต้องกินข้าวก่อน ห่อข้าวเหนียวให้แมทธิวไปกินน้ำจ้ะ เพิ่นเอาข้าวเหนียวไปปั่นนึง
อย่างนี้ This is my favorite อาหารไทย
เหรอ จริงเหรอ <laughs> อันนี้แม่ตำไม่เผ็ดนะ
อืม ดีมาก
อืม กินได้
แล้วถ้ามันเผ็ดมากไม่อร่อย
อืม เผ็ดมากไม่อร่อย
อืม
อันนี้แม่ใส่แต่พริกเขียว ถ้าเป็นพริกแดงมันจะมันจะเผ็ด พ่อซื้อปลาทูมาให้สองอาทิตย์แล้วไม่ได้ทำ จนเข้าอาทิตย์ที่สาม
อืม กินเยอะดีมาก
กิน
เยอะ
กินเยอะดีมาก
ลองกินให้อิ่ม
กินแค่อิ่มครับ กินเยอะไม่ไหวครับ
ผมนั่งตีแม่กับขา
หืม
ผมนั่งตีตีกับแม่กับขา
Alex ชอบกระดิกขา
อย่างนี้
ชอบไม่ใช่เอาชอบเอาเข้าตีเข้าอีแม่ยังสี่นะเวลานางไก่ๆเพิ่นนะจ๊ะ อืมแตง
Nej, ja.
อืม
อืม วันนี้ตรงนั้นมีซุปมันฝรั่ง
อืม
ต้นหอมใหญ่
เป็นของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ต้นใหญ่ๆยาวๆอืม อร่อยไหม Alex ไม่กินอ่ะ
Men det var god.
อืม อร่อยก็กิน มีผักชีกับผักกาดแก้ว อืม แตง พรุ่งนี้ห่อข้าวเหนียวไปให้เพื่อนด้วย เขาให้ห่อไปหรือเปล่า
Nej, man får, oj, man får inte ta med mat skola.
อืม เขาบ่ให้ เขาบ่ให้ห่อห่อเขาไปกินนะจ๊ะโรงเรียน
Jag kan ge han på väg till skolan.
ก็บิลิเธอแล้วล่ะ ว่าแม่นนะ
Han kan lägga hemma. Jag kan ge till han till skolan. Jag går på väg.
อื ม
Jag går förbi hans hus.
อืม ต้องไปบ้านเพื่อนเอาไปให้เพื่อนที่บ้านใช่ไหม ไม่ต้องเอาไปโรงเรียนเอาเก็บไว้กินตอนเย็น <laughs> เขาบอกให้ห่อห่ออาหารไปกินจังซี่นะจ๊ะ
อือฮึ ซื้อขนมได้แต่ว่า ไม่เอา มาที่โรงเรียน
ซื้อขนมได้แต่ว่าห้ามเอาเข้าโรงเรียนใช่ไหม
Du kan köpa på butik, men du fick inte ta med in i skolan.
เยแม่นนะเด้ออืม ซื้อขนมคือกันจ้ะก็คือต้องกินให้หมดนั่นแหละก่อนก่อนที่สิเข้าโรงเรียนจังซี่นะมันเป็นกฎกติกานะจ๊ะทุก คน
It's a new new rule.
เมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่ได้เนาะ
อือฮึ
För det ju kan ha det matpakke och grönsaker och noen på skolen for fritid. Nå ikke.
ก็คือบ่ให้อะคือเอาง่ายๆก็คือบ่ให้ห่ออีหยังไปเลยนะจ๊ะทุกคน คือไปกินที่โรงเรียน เพิ่นมีอาหารเช้าให้อะไรเคยกินอาหารเช้าโรงเรียนบ่ Har du spiser
Frukost?
frokost?
Jeg ikke spiser det.
Ja. Matthew ofte gjøre hver dag. Mm.
Nå også.
Mm.
Ja.
Han sier det. อ่ามันมีแบบเป็นเป็นแซนด์วิชตอนเช้านะจ๊ะอาหารเช้าให้โรงเรียนเอ่อโรงเรียนมีให้เนาะจ๊ะแล้วก็เป็นอาหารกลางวันเนาะจ๊ะแมทธิวน่ะเพิ่นสิกินข้าวจากบ้านไปแม่นว่าจ้ะแล้วก็ อ่าเพิ่นถามเพิ่นทุกมื้อเลยว่าเพิ่นกินอาหารเช้าอยู่โรงเรียนบ่กินกินที่เพิ่นไปเร็วเพราะว่าเพิ่นไปกินอาหารเช้าโรงเรียนนำจังซี่น่ะจ้ะ แต่ว่า Alex บ่กิน Alex แล้วเลยอยู่นี่
เพราะว่าใส่ชีส
ใส่ชีสด้วยเหรอ อืม
มันจะกินอันนี้อาหารเช้า
อืม Alex เอาข้าวอีกไหม
เอาอีกนิดหน่อย
เดี๋ยวจะไปวิ่งกีฬาได้ปะ วิ่งได้เหรอเหลือเวลาตั้งเยอะ เหลือเวลาตั้งเยอะอยู่
เยอะไป
อันนี้เยอะเหรอเดี๋ยวแม่เอา
อืม
อืม แม่หนึ่งคำ <laughs> มันเยอะไปปะ
มันก็แบบนี้
อืม มุกข่อยกินผักหลายหลายหลายกัน Alex แมทธิว กินผักหลายขนาดเลยจ้ะ
เพราะว่าแซ่บ
อืม
แล้วก็ดีมาก
ผักก็ดีมากอืม นะ ถูกใจไหม
อือหือ ไม่ต้องทำทุกวัน
แม่ทำทุกวันไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อปลาทูทุกวันครับ ให้พ่อไปซื้อก็เราก็ต้องซื้อแบบไม่ไม่แบบว่ามา มาใส่แต่ตู้แข็งไว้มันก็ไม่ดี แต่ อืมอย่าทำหน้าอย่างนั้นเล็ก ยังไม่รู้ค่าของเงินหรอกตอนเนี้ย เดี๋ยวปลาทูตัวหนึ่งจะไว้กินพรุ่งนี้ อืม
ดูแซ่บดี
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> และจ้าทุกคนก็เป็นอาหารเย็นเนาะวันนี้เอาข้าวเหนียวจก ข้าวเหนียวจกน้ำพริกปลาทูเนาะจ้าทุกคนจ้านั่นแหละ อเล็กก็อยากกินเราส่วนที่พอกับแมทธิวเพิ่นก็ได้อาหารของเพิ่นจังซี่นะจ๊ะก็ทำให้แล้วเนาะทั้งสองก็ พอกันไหมได้จ้าสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย